สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับมโนกนขกครับ วันนี้วันศุกร์ครับวันที่สิบสี่นะฮะสิบสี่มกราคม แป๊บแป๊บจะครึ่งเดือนละ สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหก สิบห้าครับหกสิบห้านะฮะ เอ้เมื่อเช้านี้ดูข่าว เรื่องหมูนะ ก็เลยเรื่องหมูที่ไม่หมูหมู <laughs> ก็เลยหงุดหงิด ก็เลยอยากมาคุยกับเพื่อนหน่อยนะฮะก็ ใครชอบก็ดูครับใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะฮะ แล้วก็คนเรามันจริตไม่เหมือนกันอย่างที่เคยเล่าอะนะ ชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ ถ้าพูด พูดให้ฟังเพราะว่ามันมันดูข่าวเสียบข่าวบางทีเราต้องใช้สติฮะ ถ้าไม่ใช้สติเราก็โมโห บางทีหงุดหงิดกับข่าวเอ๊ะจะไปหงุดหงิดทำไมใช่ไหมฮะไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูเขา อย่างใน TikTok เหมือนกัน บางคนก็ทำคอนเทนต์บ้าๆบอๆแบบหลุดโลกไป <laughs> ก็ไม่ชอบไม่ต้องไปดูเขาไม่ต้องไปด่าเขาไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะฮะ คนเรามัน New Freedom ฮะ สิทธิเสมอภาคเท่าเทียมกันทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนพิการ คน คนตาบอดคนหูหนวกคนอะไรมันเท่าเทียมกันหมดอ่ะ เป็นคนเหมือนกันนะมนุษย์เหมือนกันนะฮะเก็บมาเล่าเพราะว่าเมื่อเช้าผมดูข่าวนะไอ้บ้านเราเมืองเรามันแปลกฮะมันชอบปกปิดข้อมูลข่าวสารนะฮะ จริงๆที่หมูมันขาดตลาดเนี่ย มันขาดมาตั้งแต่ปีกลางปีหกสี่แล้วเพราะว่าหมูเราเนี่ยมันมีโรคระบาดนี่กรมปศุสัตว์นี่เพิ่งออกมายอมรับ โรคระบาดเขาเรียกอ่าโรคไอฮิวาแอฟริกาฮะ ไอฮิวาแอฟริกาหมูนะอ่าชื่อชื่อย่อว่า เอ เอส เอฟ นะฮะโรคนี้ระบาดที่นครปฐมเยอะ หมูตายเพียบ นะฮะตายแล้วเขาก็ ปกปิดเอ่อปศุสัตว์ก็ห้ามเคลื่อนย้ายห้ามส่งออกนู่นนี่โอ้ชิบหายไปว่าในวงการส่งออกหมูสมัยก่อนเราส่งออกเยอะนะหมูเนี่ย ที่นครปฐมเนี่ย คือเลี้ยงหมูอันดับหนึ่งเลยนะตอนนี้ก็ฟาร์มร้างเยอะไปไปดูข่าวนะใครสนใจข่าว แล้วก็ตายกันตายแล้วก็ไม่มีที่ฝังอ่ะ เขาก็ไม่กล้าขายกลัวกลัวมาติดคนแต่ว่าผมดูรายการอีกรายการนึงเห็น คุณหมอปศุสัตว์บอกว่าโรคนี้มันไม่ติดต่อคนนะขอให้ปรุงสุกนะ อืมขอให้ปรุงสุกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคนขายก็ไม่กล้าขาย ก็เลยเอาไปกบฝังเดี๋ยวว่าที่ฝังไม่พอต้องเอามาใส่ไหน่ะใครใครที่ตามข่าวน่าจะเห็นนะเฮีย ลืมชื่อแล้วขอโทษครับ อ่าเฮียที่นครปฐมแกเอามา ใส่ไหเลยใส่แบบอ่าเป็นโอ่งมาใหญ่ๆนะ เอาซากหมู ใส่เลยอืมใส่ทิ้งไว้เงี้ยเยอะตายเยอะแล้วก็ชิบหายไปว่าหมดนะเพราะเพราะอะไรเพราะปกปิดข้อมูลข่าวสาร ตอนนี้ยังเห็นบอกว่ายังไม่มีวัคซีนป้องกันนะ ยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะวัคซีนไอไอฮิวาเนี่ยมันก็ระบาดทำให้หมูขาดตลาดนะฮะ อืมแต่ว่าไอโรงงานใหญ่ๆที่ว่าของเจ้าสัวเนี่ย คงไม่กระทบอ่ะนะ อันนี้มีแต่รายย่อยที่ตายๆเนี่ยโรงงานใหญ่ๆเนี่ย เขามี วัคซีนป้องกันไว้ก่อนเนี่ยป้องกันโรคอะไรไว้ก่อนเขาเขามีเงินน่ะเขาก็นะเขาก็เลย ครองตลาดโลกตอนนี้ก็ไปดูดิที่ห้องที่ห้างของเขาทั้งนั้นอืมนะเจ้าไหนก็รู้นะอืมยักษ์ใหญ่ เออก็ตอนนี้ก็เลยอย่างที่บอกอ่ะก็ก็รอดูต่อไปเขาจะแก้ปัญหาไงฮะประเทศเราปัญหาเยอะแต่ก็ต้องช่วยกันแก้นะฮะ อืม เป็นวิกฤตเป็นโอกาสตอนนี้รู้ไหมเพื่อนเนื้อจระเข้มาแรงเออเนื้อจระเข้นะไม่มีไร้ไขมันแล้วก็โปรตีนสูงนะตอนนี้มาแรงมากตอนเนี้ย ผมดูข่าวอ่ะฟาร์มจระเข้ อ่าฟาร์มหนึ่งอ่ะ อืม ขายดิบขายดีเลยตอนนี้โหแบบเขาขายนะถ้าซื้อเยอะๆก็กิโลหนึ่งเจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทนะถ้าซื้อเยอะนะซื้อเป็นร้อยกิโลขึ้นไปเนี่ยนะถ้าซื้อน้อยก็กิโลหนึ่งร้อยกว่าบาท แล้วโปรตีนสูงครับเนื้อจระเข้เขาทำ มีนักข่าวช่อง ถ้าผมจำไม่ผิดช่องอมรินทร์นะไปไปทำข่าวแล้วก็ไปชิมดู อร่อยบอกเหมือนเนื้อหมูเลยแบบทุกเมนูครับเมนู เนื้อหมูเนี่ยเอาเนื้อจระเข้ทำแบบ อร่อยแบบถ้าไม่บอกว่าเป็นเนื้อจระเข้ไม่รู้เลยทำไปเออเขาบอกชิมแล้วแบบไม่มีคาวด้วยอืมทำอร่อยด้วยก็อยากลองกันนะผมยังไม่เคยลองเลยอยากลองกันเนื้อจระเข้นะก็เก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังนะฮะ อ่าก็ประคองตัวไปนะเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยอย่าลืมออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำทันทีนะฮะแล้วก็ ข่าวสารบ้านเมืองก็เสพแล้วก็ ใช้สติครับนะฮะอย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ฟังมาจนกว่าจะพิสูจน์กับการเวลามันพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างครับผม มโนกนกครับมีอะไรดีๆเก็บมาฝากครับชอบก็ดูนะครับสวัสดีครับ บุญรักษาครับผมครับ